Guten Tag สวัสดีครับ พบกับครูปอเพจเรียนภาษาเยอรมันออนไลน์ วันนี้ครูเสนอคำว่า heißen H ฮอนกฮูก A E สระไอ S สอเสือ สระ A ตัว A แล้วก็ N นอนหนู heißen heißen Es heißt Es hieß Präteritum แล้วก็ Perfekt hat geheißen ความหมายก็คือ eine Bedeutung haben eine Bedeutung haben มันบอกความหมายหรือมีความหมาย ตัวอย่างเช่น Wie heißt das auf Deutsch? Wie heißt das auf Deutsch? มันหมายความว่าอย่างไรในภาษาเยอรมัน มันหมายความว่าอย่างไรในภาษาเยอรมัน Wie heißt das auf Deutsch? ก็หวังว่านักเรียนจะใช้คำนี้ ไปสอบถามขณะเรียนภาษาเยอรมันกับครูเยอรมันหรือคนชาวเยอรมันได้นะ Heißen มีชื่อว่าหรือเรียกว่า Wie heißt das auf Deutsch? คำนั้นสิ่งนั้นมีชื่อเรียกในภาษาเยอรมันว่าอย่างไร สวัสดีครับ